สวัสดีครับและนี่คือ PlayAround เล่นไปเรื่อยครับ วันนี้ฮะหลังจากรอกันมานานแสนนานฮะ Football Manager ภาคใหม่ครับ ก็ทำการเปิดเวอร์ชัน beta ให้เล่นแล้วฮะโดยภาคนี้ครับจะเป็น Football Manager ยี่สิบหก ครับ หลังจากที่ภาค ยี่สิบห้า เนี่ย มีการ หยุดจำหน่ายไม่ใช่ต้องบอกว่ายกเลิกการจำหน่ายฮะ Football Manager ยี่สิบหก ครับ รอกันมา หนึ่ง ปีเต็มๆครับ จาก สองพันยี่สิบสี่ เว้นว่าง สองพันยี่สิบห้า ครับ และมาตอนนี้ สองพันยี่สิบหก ครับ โอเคฮะ มาดูกันเลย โอเค เอ่อ โอเค อันดับแรกครับเดี๋ยวผมไปที่ Preference ก่อน เอ่อ ขอตั้งก่อน ในส่วนของภาษาเนี่ย ก็ยังไม่มีภาษาไทยแบบ Original นะฮะ English ยู เอส กับ English ธรรมดาผมว่า เราเราน่าชิน English ยู เอส มากกว่า ส่วนค่าเงิน ค่าเงินผมขอเป็นปอนด์เราโตมากับบอลอังกฤษฮะ ยู เค ปอนด์สเตอร์ลิงครับ โอเค Full Screen ฮะ Text Scaling Normal ไปก่อน Auto Save Match Sound Music Ambient Sound Graphic Graphic ผม High ได้อยู่แล้วฮะ Multiplayer เอ้ย โอเค Detail Audio Third Party Shortcut อ่า Detail นี่ฮะ เงินครับ เป็นสัปดาห์ฮะ Weekly อากาศเซลเซียสแล้วกัน สูงเป็นเซนฮะ ระยะ เป็นเมตรดีกว่า เป็นหลาผมแปลกๆ กิโลเมตรครับ ระยะทางไกล แมทพอต เอาเป็นวันเดือนปีฮะ วันเดือนปีชินแบบนี้มากกว่า โอเค เงินบวก หนึ่งพัน เงินลบเป็นลบ หนึ่งพัน แล้วกันฮะ ลบ หนึ่งพัน แบบนี้ เห็นดูง่ายดี Data Language Preference Data Language มันก็ต้อง ยู เอส แหละเนาะ โอเค อ่า โอเค On Preference Audio and Visual นะฮะ เราไปทีละแท็บดีกว่า Audio and Visual Full Screen อ๋อ นี่อะไรอะ Color by Match Day อ่า Match Day เอาเป็น Extend ไว้ก่อนฮะ โอเค แบบนี้ดีแล้ว อ๋อ เราสามารถเลือกได้เลย Match Speed ระหว่างไฮไลท์ ขณะไฮไลท์สัก สาม สี่เท่าฮะ Match Speed between Highlight and Replay กราฟิก กราฟิก High Render Scale ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไว้ก่อน โอเคครับ โอเค โอเค ระหว่างไฮไลท์ ระหว่างไฮไลท์ลดมาหน่อย ใช่ไหม ระหว่างไฮไลท์คือ ไม่แน่ใจไว้ก่อน Process Multiplayer Perseverance นี่คืออะไร ยังไม่รู้ โอเค ออกมันมีปุ่ม Report Bug แต่ว่า ยังก่อน เราแค่ลองเล่นฮะ Third Party Shortcut Shortcut อ๋อ กำหนด Shortcut ยังก่อน โอเค ก็ประมาณนี้ ไอ้ไอ้ที่ปกติมันต้องให้เราติ๊กไอ้นี่ที่ไหนวะ ช่างมัน confirm ไปก่อน โอเค อันนี้ มอมเครดิตกับ privacy จริงๆ Perseverance มันต้องมีให้เราเลือกไอ้กราฟิก ตรงตรงนี้เดี๋ยวค่อยไปหาไม่เป็นไรลองเล่นดูก่อนฮะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา Start new career ฮะ เมื่อกี้มันมีเดี๋ยวนะ โอ้เมื่อกี้มีให้เรา โหลดจาก Import จาก ภาคยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ได้แต่ผมลบไปหมดแล้วไง <laughs> ผมลบไปหมดแล้วไงโถเอ้ย แบบกลัวหนักเครื่องเนี้ยลบไปไม่ได้ฮะเริ่มใหม่ฮะ เรา เอ่อ โอเคเรา Advanced Setup ดูก่อนนะ โอเค เราเลือก เหมือนเดิมเอาให้สุด เอ่อ Add Nation ครับ แอฟริกาไม่เอาเอเชีย เอเชียเอาเจแปนมา กับ เกาหลีมาแล้วกัน ยุโรป เริ่มจากห้าลีกใหญ่ครับอังกฤษฝรั่งเศส อิตาลี สเปน เนเธอร์แลนด์ หนึ่งสอง อ๋อเยอรมัน หนึ่งสองสามสี่ห้าหก แล้วก็เราก็เพิ่ม ผมอยากเพิ่ม อ๋อเบลเยียมเบลเยียมอยู่ไหนวะ เบลเยียมนักเตะเขาเกิดเก่งๆเยอะ อ๋อนี่ไงเบลเยียมอ๋อมันเป็นแนวนอน ผมดูเป็นผมไล่แนวตั้ง เบลเยียมโครเอเชียก็เยอะ <coughs> ตุรกีตุรเคียเหรอ โอเคแค่นี้ก่อนอเมริกาเหนือ ยู เอส เอ อเมริกาใต้บราซิลอาร์เจน อุรุก วัยน่ะไม่ต้องบราซิลอาร์เจนก็พอ โอเค เออ เซตเอามันมีให้ set Women League ด้วยแต่ Women League ผมไม่ค่อยมีความรู้ฮะ เอาแค่อันนี้ก่อน Database Size เลือกเป็น Large ไปไปเลยฮะใหญ่ๆอืม ก็เลือกทุกอย่างให้สุด เมื่อก่อนมันวัดประสิทธิภาพตรงนี้เราเป็นดาวฮะตอนนี้มันเป็น อะไรนะเป็นวงล้อฮะ ก็ ส้มๆนี่ก็ยังพอรับได้อยู่อย่าแดงก็พอ เค ซี ซี ฝรั่งเศส บุน อิตาลี ญี่ปุ่น ฮอลแลนด์ เซาท์เกาหลีสเปนเมเจอร์ ลีกโอเค Advanced Setting อ๋อ Use Web Player โอเคอันนี้ไม่ต้อง Perseverance อืม อ่า Interface C O Show picture and staff Use player J C name on target on the pitch อ๋อนี่ใช้นี่ใช้ Show ไอ ดี title and skinning โอเค ไปเลยฮะ อ๋อฮะ อ๋อ อ๋อรอบนี้มันให้เราเลือก ทีมเล่นก่อน ซึ่งผมน่ะ ได้ให้ Chat จี พี ที ฮะ สร้าง character สำหรับคุมทีมให้แล้ว ซึ่ง เป็นเบอร์ตันเบอร์ตันอัลเบียนฮะ โอเค เรามาลองดู เบอร์ตันอัลเบียนอยู่ เขาบอกว่าอยู่ลีกวันนะ ลีกวัน เบอร์ตันอัลเบียนทีมนี้ฮะ โอเค Manager Profile เลยฮะ Create New Manager Profile โอ้มีรูปลักษณ์มาให้ด้วย ซึ่งไอ้รูปลักษณ์เนี่ย เจ้า ChatGPT มันสร้างหมอนี่มาให้อะ โอเค หน้าตาคล้ายๆก็ เฮ้ย เรา preset ทำไมเรา body ก่อนเลย โอเค ต้องให้เลือก preset ก่อน เออ ใส่ชุดฮูดอะไรประมาณนี้ สบายสบาย เฮ้ย ไอ้นี่ ไอ้นี่ โอเค ค่อยไป body แล้วผม ตั้งไว้เป็นเซนเออ สูง ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด สูงร้อยเจ็ดสิบเจ็ด body type ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดหนักเจ็ดสิบค่อนข้างผอม ค่อนข้างผอมนี่แหละ น่าจะผอมสุดแล้ว อืม Skin tone เขาค่อนข้างขาวนะครับ ใช่ไหมเออค่อนข้างเป็นคนขาว ประมาณนี้ โอเค ไปที่ head ฮะ ภาคนี้มันไม่มีไอ้นี่หรอ ทรี ดี อะไรนะ ไอ้ที่มันมาแปะๆน่ะ ไม่มีก็สร้างเอาเอง อืม เฮ้ยแต่ว่าในแง่ของกราฟิกพวกนี้มันดูดีขึ้นนะ โอเค ก็น่ะ เปลี่ยนรูปปากนิดหน่อย ปาก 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 ปากเขาเป็นกระจับ กระจับบางๆ ประมาณนี้ ประมาณนี้แหละ ประมาณนี้แหละ โอเค ทรงผม ยุ่งยุ่ง หัวยุ่งยุ่ง ทรงผมอีหยัง ทรงผมยังเป็นปัญหาอยู่ เออ ลองเนี้ยบแล้วกัน ไม่ต้องตามนั้นมากก็ได้ รู้สึกขี้เกียจหาละ อืม คิ้ว ทรงหน้าเหรอ ทรงหน้าคางตูดมีเขาอย่างเท่ โอเค ไม่จริง วาย ไม่ยาว อันนี้สั้น สั้น แล้วก็ยื่นไปข้างหน้าเล็กน้อย โอเค คอสเมติก โอ้ แต่งอายไลเนอร์ได้ด้วย skin detail หน้าใสแล้วกัน แต่งชุด ก็ชุดนี้ฮะ อืม ภาคนี้ไม่มี ไม่มีจริงๆใช่ไหมไอ้นี่นะ ที่ให้ เอารูปมาแปะแล้วก็เจนหน้าเอานะไม่มีแฮะ ก็ไปแบบนี้เลยก็ได้อะ โอเค ชื่อของเขาคือเอเลียส หรือชื่อเล่นอีไลเทอร์เนอร์ฮะเอเลียสเทอร์เนอร์ เอเลียส ถูกละ เทอร์เนอร์ โอเค Middle name โอ้ไม่ต้องใส่ก็ได้นี่หว่า เรียก he หรือ him ฮะ Prefer first name Eli ครับ Middle name ไม่มี โอเค เกิดวันที่ สิบสี่พฤศจิกายนปีสองพันสามฮะ สิบสี่ November สองพันสาม อืม สิบสี่อ่ะ โอเค next select place of birth เขาเกิดที่ เบอร์ตันอัพตัน เบอร์ ตันมีไหม เบอร์ตันออนเทรน ใช่ปะที่เดียวกันไหม เบอร์ตันอัพออนเทรน กับเบอร์ตันออนเทรนที่เดียวกันแหละเนาะ สัญชาติ อังกฤษครับ อ๋อ พิมพ์ว่าเรา พูดภาษาอะไรเพิ่มได้ไหมไม่ต้องมั้งเป็นเด็กท้องถิ่นฮะ ความรู้น้อยเขาบอกว่าเป็นพวก เด็กขายแฮมเบอร์เกอร์ด้วยมั้งใช่ไหมเนี่ยเพอร์เทอร์ <laughs> ใช่ โอ เค โอเค เดี๋ยวขอปรับสี ก็ไม่ต้องปรับหรอกมั้ง นี้สไตล์ไม่ทันละ ปรับสีผมนิดนึง ผมลืมเลือกสีผมน่ะ สีน้ำตาลเข้ม ดวงตาสีเทา นี่ ประมาณนี้ ไม่ต้องเป๊ะมาก โอเค อะไรเนี่ย อืม อ๋อ เอ่อ เป็น นักเตะแบบเอ่อเป็น ค้าแข้งแบบไหน เป็นไอเด็กที่ไม่เคยค้าแข้งอะ ชื่อเสียง อืม โอเค เด็กที่แล้วก็ชื่อเสียงต่ำฮะ เออสมมติว่าเลือกสูงๆเนี่ย ชื่อเสียงขึ้นไหม ไม่ขึ้นนะ อืม ไป อันนี้ โคชชิ่ง เคยโค้ชอะไรมาบ้างเหรอ แต่มันต้องให้เป็นอะไรสักอย่างมาก่อนเราเราเป็นยูทโค้ชมาก่อนแล้วกัน โอเค How well know are you hot อ๋อ นอนเลยก็ได้นี่หว่าโหไปเลือกทำไม Coaching Base อืม ยังไม่มี license เฮ้ยถ้าเราไม่มี license เราคุมได้ไหมวะ เออ เฮ้ยลองดูเราคุมได้ไหมถ้าเราไม่มี license เรามีความคิด เราเป็นพวก ปั้นเด็กฮะ เลือกได้หลายอย่างแล้วอ๋อ เน้นเกมบุกครับ เป็น entertainer ฟุตบอลต้อง entertainer ฮะ โอเค Personality ไดเว่นเป็นนักขับเคลื่อนเนาะ แล้วก็ บุคลิกภาพ อันนี้จะเป็นไดเว่นคือมุ่งมั่น มุ่งมั่นชัดเจน ควบคุมทุกอย่างจัดการ มีระเบียบวินัย ปลูกฝังวินัย ยืดหยุ่น ยืดหยุ่น นักเจรจาเหรอโน้มน้าวจิตใจโอเค สร้างแรงบันดาลใจ แล้วก็สำเร็จ เราเป็นพวก ผมว่าผมไม่ได้เว้นหาเราเป็น inspiration กับยืดหยุ่น โอเค อืม นะฮะ โอเคเสร็จปุ๊บ ตรงนี้ โอเค มันยังไม่ขึ้นพวกค่าสแตทให้เราฮะ ลองไปดู อืม ออกไปแบบไม่รู้อะไรเลยอย่างเงี้ยเหรอ สตาร์ทเกมฮะ นี่ครับ เบอร์ตันอันเบียนครับ เซ็นกุนซือใหม่ฮะ โอเค โอเค ก็เป็นการแนะนำนู่นนั่นนี่ฮะ โอเคงั้นเรา save ก่อนฮะ อีไลเทอร์เนอร์ฮะ แล้วก็ สำหรับการเริ่มต้นการเดินทางของอ่า ช่วง Open Beta ฮะ คลิปแรกเอาไว้ประมาณนี้ก่อนครับ เดี๋ยวไปว่ากันคลิปหน้าครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ครับ ถูกใจก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ